นะครับ แล้วก็รับบริการสาธารณสุขก็คือไอ้30 บาทรักษาทุกโรคก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาตินะครับลำห้วยของเราอย่างนี้ก็กฎหมายยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสนอแนะนำรัฐนะครับ ก็เราเสนอแนะผ่านทางนะครับ ทางผู้ใหญ่ก็ผ่านทางกำนันกำนันก็ไปทางอำเภอนะครับอำเภอก็จะไปทางจังหวัดนะครับ ก็ รัฐธรรมนูญก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่คือว่าทาง รัฐบาลชุดนี้นะครับเขาก็จะ แบบ ให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุขนะครับ แล้วก็ ให้กฎหมายให้มันเคร่งครัดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สองนะครับ รัฐบาลมีหน้าที่ให้สิทธิ์เป็นจริงนะครับ ก็ บางทีพ่อแม่พี่น้องบางท่าน ไม่ได้รัฐธรรมนูญไปนะครับ ฉบับนี้ก็ ให้แต่ผู้นำแล้วก็ที่ผมเอามาแจกนะครับ ก็ได้ไม่กี่เล่มนะครับ ให้อ่านดูนะครับในนะครับที่สิทธิของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่ารัฐบาลมีการคุ้มครองอะไรบ้างนะครับหนึ่งคุ้มครองแรงงานนะครับ ช่วยเหลือเกษตรกร ดูแลผู้ยากไร้นะครับ จัดการบริการสาธารณสุขนะครับ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับ หญิงตั้งครรภ์วัยเด็กนะครับ แล้วก็วัยทำงาน แล้วก็ผู้พิการนะครับวัยชรา ทางรัฐบาลเขาก็ ดูแลหมดนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ สามหน้าที่ของประชาชนมีอะไรนะครับ ก็ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ลูกหลานของเราต้องมีการเรียนการศึกษานะครับ ในภาคบังคับ ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ แล้วก็รับราชการทหาร เสียภาษีอากรนะครับ ไม่สร้างความแตกแยกนะครับ อนุรักษ์ธรรมชาติ และมรดกวัฒนธรรมนะครับ ไม่สนับสนุนการทุจริต